เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็น
ครั้งแรก โดยส่วนตัวแล้วอะเจอเขาก่อนเห็นเขาก่อนครั้งแรก คือเหมือนกับประมาณ บัดหลายปีแล้วนะก็คือแบบว่า เจอจำได้ว่าอยู่แบบว่าขับรถอยู่ซึ่งก็แบบว่าเขาวันขับรถอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็เห็นแบบว่าเออผู้ชายคนนี้ ดูดีนะอะไรแบบประมาณนี้ ซึ่งก็ มาเจออีกทีหนึ่ง เห็นเขาที่ ในโรงเรียน ซึ่งก็เลยว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้คนที่เราเคยเห็นนี่ว่าเออ คนนี้แน่เลยอะไรแบบประมาณเนี้ยซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่ง เอ่อเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงเอ่อว่างว่างจากการเรียนเป็นคาบว่างก็เลยลงไปนั่งที่ใต้ต้นเฟื่องฟ้า
ครั้งแรกครั้งแรกที่พบกันนี่พบกันใต้ต้นเฟืองฟ้า ต้นเฟืองฟ้าที่ในโรงเรียนโยธินบำรุงเพราะว่าตอนนั้นที่พบกัน คือเป็นขาบว่างขาบว่างของผมผมจะไปนั่งอยู่ใต้ต้นเฟืองฟ้าประจำ ต้นเฟืองฟ้าอยู่ข้างอาคารเรียน อ่าห้องวิชาการนะครับ ซึ่งพอดีผมนั่งเล่นกีตาร์อยู่ซึ่งก็ พบน้องเขามานั่งอยู่
ซึ่งพอดีเขาว่านั่งอยู่กันซึ่งเขาว่านั่งดีดกีตาร์อยู่ เราก็แบบว่าเห็นเฮ้ยผีคนนี้นี่ใช้เลยซึ่งก็เลยใช้ให้เพื่อนอีกคนนึงนั้นไปถามชื่อว่าเออ เขาชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาก็แต่ว่าก็คือไม่ได้คุยกันวันนั้นนะก็คือแบบว่าเออขาแต่ไปถามชื่อว่าเออไปถามแบบประมาณว่าพี่คนนี้ชื่ออะไรบ้านอยู่หัวอิฐไหมประมาณนี้
คือผมนั่งเล่นกีตาร์อยู่ก่อนนึงน้องเขาก็มานั่งอยู่ด้วย ซึ่งก็ได้ น้องเขาก็ถามว่าบ้านที่อยู่ไหนอะไรแบบนี้อยู่ว่าอิดไม้ ก็เลยได้ตอบว่าใช้มาก็คุยกัน ก็ได้ แลกเบอร์โทรอะไรแบบนี้ก็ได้
สดใส สวยงามไปทุกอย่าง
ไข่จีบไข่ก้อน ไข่จีบไข่ก้อนจำเท่าที่จำได้ก็คือแบบว่าพอถามถามชื่ออะไร ไปแล้วก็คือพอว่าเวลาผ่านไปก็คือเหมือนกับว่าเออเวลาว่างเวลาขาบว่างเราก็จะไปนั่งอยู่ตรงนั้นประจำซึ่งก็มาเจออีกคนนึง ก็คือชายให้เพื่อนอีกคนนึงก็คือแบบว่าไปขอเบอร์อะไรแบบนี้ ซึ่งก็ได้มาแต่ว่าเขาวันไม่รู้นะเขาวันไม่รู้ก็คือไปขอจากเพื่อนเขามาอีกคนนึงซึ่งก็ได้มาซึ่งก็คุยกันปกติ
ใจจีไปก่อนคือกามันดีๆพูดได้ฟังว่า ได้คุยกันแล้วก็ได้ข้อเบอร์กันไว้ได้อะไรกันไว้ซึ่งก็คุยกันมาเรื่อยๆก็พบกันในโรงเรียนก็ชวนกันมาครับว่างก็ ชวนกันไปกินข้าวบ้างกินขนมหวานอะไรแบบเนี้ยครับ
ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้
วิธีการจีบ จริงๆเราไม่ได้มีอะไรมาเลยโอเคแบบแค่คุยกันปกติธรรมดาเพราะว่าตอนนั้นนั้น อืมเหมือนกับแบบว่าเขาอันดูดีนะเขาเป็นที่ต้องการของสาวๆเจ้าชู้มากสาวๆเยอะมาก ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเอออีมาคบกันอะไรแบบนี้
เดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส
น้องเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีครับคุยเก่ง เป็นคนที่ว่าพูดเก่ง พอดีผมก็เป็นคนที่ว่าเมื่อก่อนนะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดพูดไม่ค่อยเก่งอะไรก็เอ่อเห็นน้องก็พูดเก่งเลยชอบเป็นคนที่ อ่าร่าเริงแจ่มใส ครับ
ก็ชอบนะก็ชอบเพราะว่าเออเราวันเห็นผีเขาถึงเราประทับใจในตัวเขาใช่ไหมตอนแรกกัน เออถึงพอมาแบบรู้ยิงรู้เราเอ้ยได้อยู่โรงเรียนเดียวกันนะอะไรพันยาซึ่งก็คือมันก็จือได้เจอกันทุกวันได้เห็นกันทุกวันอะไรแบบพันยาค่ะ
จับมือเคียงข้างไม่ห่างแค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้ว
เรื่องราวประทับใจ ของน้องเขาก็คือว่า เขาเป็นคนที่ว่ามีความรักที่มั่นคง มีความจริงใจที่ให้กับตัวผม อยู่ตลอดไม่เคย ลังเลนอกลู่นอกทางในความรัก ชอบเขาที่รู้สึกดีกับตรงนี้ดูแต่ในตัวน้องเขาเหมือนกันที่ได้รู้สึกดีเพราะว่าเขามีความรักที่มั่นคงเขาเป็นคนที่ว่าพูดเก่งยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใส อืมมีรอยยิ้มอยู่บ่อยมาก ชอบชอบในรอยยิ้มของเขาซึ่งก็ เป็นคนที่ว่า พูดเก่งอัธยาศัยดีอะไรมันเนี่ยครับ
ประทับใจเขาเหมือนกับว่าคือเขาสามารถดูแลเราได้ คือเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันคือเขาจะเป็นคนที่ปกป้องเราตลอด คือแบบว่าดูแลเอาใจใส่แม้กระทั่งแบบเรื่องอาหารการกินและ คือจะทำให้ทุกอย่างเขาวันเป็นคนที่แบบว่า เป็นที่หมายปองของสาวๆมากมายแต่ในที่สุดเขาก็เหมือนกับว่าคือเลิกยุ่งกับผู้หญิงทุกคนแล้วก็มาเลือกเราที่จะเป็นแฟนกับเขาตรงนี้ก็รู้สึกประทับใจเหมือนกัน ก็ไม่คิดว่าเขาวันจะเลือกเรา
เชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง อ่าอ่าอ่าแค่เธออยู่ข้างๆ
นิสัยดีนะเป็นคน ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีแต่ มีมั่งที่ว่าอาจจะแบบหน้าบึ้งหน้างอว่าเป็นเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
เป็นคนที่แบบ ตรงๆพูดอะไรตรงๆมีความเข้มแข็งมีความอดทนมากมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ใหญ่นะ
ก็นิสัยตรงกันก็ประมาณส่วนมากก็จะเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันแต่ว่าเวลาทะเลาะกันน่ะจะเป็นคนที่ว่า ต่างคนต่างไม่ค่อยพูดไม่ ต่างคนต่างนิ่งเฉย มีมากที่ทะเลาะทะเลาะกันก็บ่อย เยอะเชื่อมากทะเลาะกันแบบว่าถึงขั้นนี้เหลือกันก็มีแต่ว่า ก็โทรงอเขามั่งคุยกันมั่งพยายามโทรทุกวันเขาก็ไม่รับสายบางครั้ง ก็ยังโทรโทรวันหนึ่งไม่รู้กี่คน โทรจนว่าเขารับจนยอมยอมเขายอมรับสายโทรศัพท์ จนก็ได้กลับมาคุยกันใหม่อีกครั้ง
ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง
ชีวิตความรักของผมมันมัน คบกันมานานนะครับก็สิบกว่าปีแต่คือไว้ก็แต่งงานแล้วก็คือว่าเราคุยกันเหมือนเพื่อนแล้วเราบอกว่าได้อาจจะถึงเวลาเราเราต้องแต่งกันแล้วมั้งแต่ว่าอายุก็อายุผมก็เยอะเลยใช่ไหมก็ผมก็อยากมีครอบครัว ก็คือเริ่มสร้างครอบครัวตั้งแต่ตอนนี้ดีว่าอายุเยอะกว่านี้มันจะลำบากคือเราอยากให้มีครอบครัวที่ว่า สมบูรณ์เรียบเรียบพร้อมคืออยากตั้งต้นให้เร็วที่สุดอะ
คบกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอีกขั้นหนึ่งก็คือเรียนเรียนจบ ปริญญาให้พ่อกับแม่ไปแล้วตอนนี้ก็คือถึงช่วงเวลาที่ต้องใช้ชีวิตก็เลยตัดสินใจว่า เอ่อจะแต่งงานค่ะ
อยากบอกว่าขอบคุณขอบคุณน้อง ขอบคุณน้องมาก ขอบคุณ ความรัก ความรักที่มีให้ ให้มาตลอด ไม่ว่า มี มีเป็นเรือ ที่ไม่ดีเป็นเรือ ขอบคุณ ที่ยัง ยังรักแล้วก็ เป็นห่วง ขอบคุณมากมาก
แม้จะไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ทุกอย่างก็รักนั้นไม่มีสม
ก็ขอบคุณพี่ป๊อปที่เลือกนุชมาเป็นคู่ชีวิต ค่ะระยะเวลาสิบกว่าปีที่คบกันมาก็ ถือว่าเป็นบททดสอบของการเริ่ม ต้น คราวนี้ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆที่เราสองคนจะมาเอ่อร่วมกันสร้างครอบครัว สร้างสิ่งที่ดีๆให้กันเอ่อก็ขอสัญญาว่าจะทำทุกๆวันให้ดีที่สุดค่ะ
เองก็ขอขอบคุณน้องนุชเหมือนกัน ที่ มอบความรักที่มั่นคง ที่จริงใจแล้วก็ ที่ ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าบางครั้งบางเวลาอาจจะมีนอกลู่นอกทางบ้าง แต่ก็ยังรัก แล้วก็ ยังมีความจริงใจที่ให้กันอยู่ตลอด ไม่ว่า อีพออะไร ว่าชีวิตเราผ่านอะไรกันมา ขอขอบคุณจากใจจริง
ค่ะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณเอ่อพ่อกับแม่นะคะของตัวหนุชเองแล้วก็ฝ่ายพี่ป๊อป ที่แบบช่วยเหลือทุกอย่างให้แบบ เราสองคนได้เอ่อมี งานฉลอง ด้วยกันงานแต่งงานงานสมงานมงคลสมรสค่ะขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติมาเป็นพยานในพิธี ในงานฉลองมงคลสมรสครั้งนี้ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ๆขอบคุณ
ยังคงมีฉันและเธอ